จะไปเยี่ยมน้องแชมป์ก็คือเริ่มกระพริบตาแล้วเริ่มขยับตัวแล้วอะไรประมาณนี้คาดว่าประมาณ20วันน่าจะฟื้น
ส่งกำลังใจในเม้นต์นี้แล้วกันเม้นต์คลิปนี้
ส่งกำลังใจแล้วกันวันนี้เราจะมาอัปเดตน้องแดงกันแล้วก็มาอัปเดตของขายของมือสองกันอีกแล้วนะครับผมร้านป๋าเฟรมเปิดเช่นเคยนะใครที่ถามหาของมือสองตามทางนี้ครับผมทุกคนใครที่ทำเครื่อง125บ้างไหมแนะนำผมหน่อยได้ป่ะว่าเครื่อง125ใส่ 110i เนี่ยได้เปลี่ยนสายไฟป่ะหรือว่าใช้สายไฟของ110โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศานะครับทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจว่าคลิปพี่ที่แล้วเนี่ยคลิปมันหายไปไหนเพราะว่าคลิปที่แล้วมันอาจโบยบินไปนะครับเพราะว่าอาจจะขับโหดไปหน่อยมันก็เลยบินไปใช่ไหมแพรหายไปประมาณ7วันนะครับตอนนี้เราก็สามารถกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมได้แล้วนะก็ EP แล้วที่บอกว่าน้องส้มๆใช่ไหมว่าไปเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่าจะไปเยี่ยมน้องแชมป์ก็คือตอนนี้นะครับอาการน้องแชมป์เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มกระพริบตาแล้วเริ่มขยับตัวแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้หมอบอกว่าก็คาดว่าประมาณ20วันน่าจะฟื้นเพราะว่าน้องก็เริ่มแบบเขาเรียกอะไรนะ
เจาะคอให้อาหาร
ไม่ได้เจาะมั้งไม่ได้เจาะให้ทางไหนไม่รู้เขาบอกว่า
จมูกให้ทางจมูก
ให้ทางจมูกไม่ได้เจาะนะครับผมทุกคนนะก็แล้วก็ใครที่รอไปหาเยี่ยมน้องแชมป์นะครับผมก็กะว่าหลัง
ส่งกำลังใจในเม้นต์นี้แล้วกันเม้นต์คลิปนี้
ส่งกำลังใจแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ให้เยี่ยมนะครับคือจะให้เยี่ยมจริงๆอ่ะผมมองว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนว่ะแพรเพราะว่าสิ้นเดือนเนี่ยจะมีสนามแข่ง AGO ที่บุรีรัมย์ใช่ปะเดี๋ยวเราไปหาช่วงจังหวะนั้นเอาแล้วกันนะครับผมหรือว่าถ้าน้องมันฟื้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะรีบไปทุกคนโอเคไหมใครเห็นด้วยกดบวกหนึ่งมานะครับผมทุกคนก็มาเข้าคลิปวันนี้เลยดีกว่าวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตน้องแดงกันแล้วก็มาอัปเดตของขายของมือสองกันอีกแล้วนะครับผมร้านป๋าเฟรมเปิดเช่นเคยนะใครที่ถามหาของมือสองตามทางนี้ครับผมทุกคนก็ของมือสองแล้วก็น้องแดง110ของเรานี่บางคนอาจจะถามหานะครับผมว่าเมื่อไหร่จะทำสักทีหนึ่งไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็อัปเดตก่อนเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอะไรน้องส้มๆบางคนถามว่าพี่ของนี่พี่ใช้มานานแล้วหรือเปล่าไม่ได้ใช้มานานครับคือเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่งจะซื้อเพิ่งจะใช้นะครับก็มาเปิดประเดิมด้วยสิ่งแรกเลยนะครับผมเสื้อสูบกับลูกสูบ70ชัก7เอ้ยไม่ใช่70อะลูก70อะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับลูกกับเสื้อใครจะเอานะก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มอสมันต้องบอกเลยว่าลูกสูบเนี่ยมัน
Okay.
run-in มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ลูกสูบอันนี้70จริงๆนะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่รถพี่ลูกอะไรเนี่ย70จริงเปล่าก็บางคนบอกอาจจะถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ถึงถอดล่ะก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือพี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากได้กำลังที่มากกว่านี้อ่ะคืออันนี้มันอยู่ในช่วงทดสอบนี่70 70เนี่ย70นะครับผมก็ใครสนใจนะลูกเสื้ออันนี้ซื้อไปด้วยกันเลยผมบอกเลยว่าของจริงเสื้อสูบนี่ก็เป็นเสื้อใหม่เลยนะอันนี้แค่ไม่ได้ล้างเฉยๆของใหม่เลยอันนี้คือทากาวอะไรเงี้ยน้องๆสามารถไปล้างได้แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไร run-in แค่รอบเดียวเองนะไปปั่น dyno แค่รอบเดียวเองแล้วก็ถอดเปลี่ยนเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมได้ทำการโดนข้อเหวี่ยงใหม่เพราะว่าข้อเหวี่ยงเนี่ยมันมีปัญหาตอนแรกผมใช้เป็น ก้านฟอสแล้วทีนี้ต้องเปลี่ยนก้านฟอสมันพังถึงอายุการใช้งานมาแล้วไงมันเลยพังเว้ยทุกคนก็เลยเปลี่ยนนะครับแล้วก็อันเนี้ยบางคนถามว่าผมจะขายเท่าไหร่ดีเนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ยกับลูกปืนอันนี้ลูกปืนซิ่งนะเนี่ยแม่งไม่ใส่ให้กูเนี่ยมันใส่ลูกปืนนี้กูเฉยเลยมันใส่ลูกปืนใหม่อ่ะมันใส่ลูกปืนเขาเรียกว่าอะไรลูกปืนธรรมดาแต่ลูกปืนซิ่งอยู่ในนี้นะครับข้อเหวี่ยงเนี่ยอะเอางี้เลยถ้าปกติแขนต่อเนี่ยเขาก็มาขาย 2-3 พันอะไรกันอย่างเงี้ยอะผมขายให้เลยเนี่ย1,500เนี่ยเอาไหมเนี่ยอันนี้ข้อเหวี่ยงรถแรงเลยนะน้องก็ไปต่อเนี่ยไปหาต่อเอาไอ้มอสบอกว่าต่อมามันขาดอะเนี่ย1,500เนี่ยเอาไหมหรือว่าจะใครจะต่อราคาที่อะไรก็ทักมาข้อเหวี่ยงนี้เป็นข้อเหวี่ยงชัก7นะครับผมเป็นชัก7นะก็ใครอยากได้ข้อมูลอะไรก็ทักมานะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยเป็นรถที่แรงตอนนั้นจูนได้ประมาณ42
Okay.
เอ้ย44ม้าก็คือข้อเหวี่ยงตัวนี้นะ44ม้าแต่ว่าปลายข้อเหวี่ยงมันขาดไงแล้วผมก็เลยแบบซื้อใหม่แม่งเลยดีกว่าเฮียไม่รอแล้วเพราะว่าตอนนั้นจะรีบไปทริปแต่บังเอิญเลยช่วงทริปแม่งไปไม่ได้อีกนะแล้วก็สำหรับลูกสูบเสื้อสูบเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นของใหม่เลยนะเว้ยทุกคนเหมือนกับว่าอะปกติที่ผมซื้อมานะมันก็ 2,000 กว่าบาทนี่คือของใหม่เลยนะเอางี้ดีกว่าเนี่ยอะถ้าซื้อมันประมาณ 2,000 2,500 2,900 ป่ะอะผมขาย 2,500 เลยเนี่ยสองอย่างเนี้ย2,500 ต่อกันมาได้เลยนะทุกคนแล้วก็มีโช้คนะครับอันนี้ทำมาใหม่แต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้ทำมานะแพรดูครับเข้ามาอันนี้มอสมันดึงออกนะครับเพราะว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้นะครับคือโช้คอันนี้เซ็ตมาแล้วสำหรับ 200G 200G นี่ขับมาแล้วอย่างนิ่งเลยนะเว้ยแพรเห็นปะออกตัวทีนึงนี่รถไม่มีรอยเพราะว่าไอ้มอสมันเซ็ตบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าป๋าเวลาออกตัวนะครับเวลาจะไปบวกกับใครอย่างเงี้ยเวลาออกตัวมัวแต่คายยกหน้าอยู่ก็โดนเขาแดกไปดิครับโอ้โหแล้วก็จะมาพูดว่ารถตัวเองแรงล้อหน้าไม่ติดพื้นที่ไหนได้ฟอร์มยกหน้าถูกไหม
อืม
รถไม่แรงแต่ฟอร์มยกหน้าก็ไอ้มอสมันก็เลยทำมาว่าอ่ะโช้คตัวเนี้ยเป็นโช้คของ125นะครับแต่ผมตอนแรกผมก็กะมันจะใส่น้องแดงนะเพราะว่าเนี่ยน้องแดงก็ใส่โช้คเป็นโช้คน้ำอยู่คือทุกคนสนใจไหมถ้าทุกคนสนใจเนี่ยผมก็จะขายนะครับผมโช้คนี้ก็ปกติเนี่ยถ้าซื้อมาของมือหนึ่งใช่ไหมมันก็ประมาณราคา 2,500 2,900 ป่ะประมาณนี้นะครับราคาประมาณเกือบ 3,000 อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อ่ะราคากันเองเลยเอาไป1,800ใครจะว่าแพงก็แพงแต่โช้คกูเซ็ตแล้วนะคืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าตัดมา2นิ้วนะน่าจะ2นิ้วหน่อยๆแหละนะทุกคนอันนี้เซ็ตมาแล้วนะเซ็ตมาแล้วนะถ้าใครจะว่าแพงก็แพงแหละทุกคนก็กูทำมาแพงอ่ะแต่ว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะไปพอร์โดโค้ดให้หรือว่าราคามาแรงไปใครจะมาต่ออะไรก็ทักมาเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะรู้ราคาหรอกทุกคนสนใจก็ทักมาแล้วก็ตอนนี้ก็มีพวกเนี่ยคอลีดอันนี้คือเหมาะสำหรับใส่66กว่า66ชัก8เนี่ย300
Okay.
200 100เดียวเอาเถอะติดต่อกันมาอยากได้ก็ติดต่อกันมานะครับทุกคนแล้วก็ชุดสายไฟทุกคนผมถามจริงๆคือตอนแรกว่าจะขายก็ไม่ขายก็ไม่รู้ยังไงดีว่ะทุกคนคือชุดสายไฟเนี่ยเป็นของ125ใช่ไหมมอสบอกว่ามันจะมีปัญหาแต่ว่าผมมาลองใช้แล้วลองไปเช็คแล้วมันก็มีปัญหาเว้ยอันเนี้ยผมจะขอถามจริงนี่ก็รถน้องแดงเนี่ยใครที่ทำเครื่อง125บ้างไหมแนะนำผมหน่อยได้ป่ะว่าเครื่อง125ใส่ 110i เนี่ยได้เปลี่ยนสายไฟป่ะหรือว่าใช้สายไฟของ110เลยหรือว่ามันต้องเปลี่ยนสายไฟ125เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กด้วยอันนี้แนะนำผมมาหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็โปรเจกต์น้องแดงเริ่มต้นขึ้นแล้วส่งแข้งไปให้ไอเชียมอสแล้วเดี๋ยวรอของก่อนนะครับผมแล้วก็รถก็ยังจอดรอเขือรอเรียงอะไรกันมาเลยแล้วก็ฟีโน่ไอเฮียฟีโน่แม่งทำไม่ได้จริงๆว่ะหาคนทำไม่ได้หมดทุกคนยังไม่ได้ขี่เลยมีใครสนใจรับไปดูแลไหมบอกได้นะ
ตามสภาพ
ตามสภาพเลยเนี่ยผมซื้อเครื่องมาประมาณ 5,000 กว่าบาทอะฟีโน่อะเอาเนี่ยก็ขาย 5,000อะอยากได้ก็จัดมานะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคนดูมันมีแต่แข้งเนี่ยผมมองแล้วนะสำหรับอันนี้ผมขอแนะนำหน่อยนะใครที่กำลังแบบว่าจะใช้แข้งนะครับผมบอกเลยว่าระวังกันด้วยนะทุกคนเพราะว่าแข้งเนี่ยมันมีโอกาสร้าวอันนี้ผมก็แข้งทำมานะแข้ง M นะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำอ่ะผมมองเลยไปซื้อแข้ง CNC ดีกว่าแข้ง DO แข้ง RC อะไรที่มันเป็นของ CNC อ่ะประมาณหมื่น หมื่น 17,000 18,000อ่ะผมมองว่ามันดีนะทุกคนแต่ว่าแข้งเนี่ยมันร้าวเว้ยที่ผมไอ้นี่มาแพรดูดิ มันร้าว แต่ถ้าเกิดใครจะทำจริงๆอ่ะใครที่แบบไม่มีงบอ่ะนะซื้อแข้ง MSX อ่ะเอาไปทำแม่งเหนียวผมมองว่ามันเหนียวดีนะที่ผมทำมานะแล้วก็ท่อโอ้โหพลาดไม่ได้เลยท่อนะครับมี3ใบ3ขนาดมีใครสนใจไหมท่อน้าแดงสาย4บางคนถามว่าพี่ขายทำไมก็ไม่ได้ใช้อะครับทุกคนนี่ใบที่1ใบเลดนี่แต่ว่าหันมาดูท่อซะหน่อยเจ๊ ท่อโคตรใหญ่คอหลังใหญ่บอกเลยว่าถ้าลูกใหญ่ซื้อไปนะใช้ได้เลยนะใครที่สนใจนะแต่ว่าไม่มีคอนะซื้อแต่ปลายไปผมก็ขายราคามือสองให้นะแล้วก็ใบนี้มันจะเป็นใบใช้ได้สามารถตั้งแต่66ชัก7ถึง66ชัก68ชัก7อ่ะใครอยากใช้ก็ใช้ได้นะทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับคอไทเท
Okay.
โคตรสวยอันนี้คือไทเทเนียมทั้งใบเลยนะครับทุกคนเอ้ยไทเทเนียมเฉพาะคอแล้วก็ใครที่สนใจนะบอกได้เลยอันนี้ผมขายราคาไม่แพงนะครับ 4,500 ขาดตัวไม่ต้องต่ออีกแล้วบางคนบอกขายทำไมอัพสเต็ปแล้วมันไม่ใช่สเต็ปเดิมเพราะว่าสเต็ปเดิมจะพอว่าไปอย่างนะคนดูก็ท่อของเราน่ะมันสามารถเลือกทั้งสองแบบเลยนะใครอยากได้แบบนิ่มแบบนุ่มก็มีให้อันนี้เป็นแบบดังนะถ้าจะเป็นแบบนุ่มเป็นใบสีดำก็มีใส่กับอันนี้ได้เลยสุบเข้าไปเลย
Okay.
ฮึบเห็นนะใส่เข้าไปได้เลยอันนี้นะครับราคา 4,500 บาทรวมส่งแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อีกใบหนึ่งก็เนี่ยอย่างที่บอกเลยใบนุ่มเหมือนกันครับอันนี้ใบนุ่มเหมือนกันนี้เลยอย่าไปคิดเยอะนะทุกคนก็ง่ายๆเลยวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวจะทำสเต็ปน้องแดงต่อแล้วก็น้องส้มๆน่าจะคาดว่าน่าเสร็จก่อน NGO นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปขี่รถเล่นนะไปหาน้องแชมป์ด้วยนะทุกคนก็อะไรต่างๆนะผมยังไม่ได้จัดนะอาจสภาพข้างหลังอาจจะแบบรกๆหน่อยเพราะว่าตอนช่วงนี้ดูแต่ลูกนะครับเดี๋ยววุ่นวายอยู่กับลูกเดี๋ยวรอลูกโตกว่านี้หน่อยก็จะแบบจะเริ่มกลับมาทำรถแบบจริงๆจังๆแล้วตอนนี้ก็ส่งรถไปทำก่อนมีเวลาว่างผมก็ทำถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวเรื่องลูกใครที่เราอัปเดตแบบอยากพาน้องเฟรมาออกกล้องอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอน้องเฟรมาโตอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมเริ่มคุยได้แล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป๋าเฟรมด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับมุ่งสู่1 ล้าน sub นะทุกคนก็วันนี้ไปละ see you again good ใหม่ใครที่รอคลิปดงคลิปแกล้งคลิปแกล้งไอ้มาลีคลิปแกล้งเพื่อนคิงคลิปไปหาพี่แบงค์คลิปไปออกทริปคลิปไปทำรถไปตามนู่นตามนี่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอชม EP ต่อไปไปละ